สวัสดีครับผมคอนนิจิวะคนดูที่กำลังดูคลิปนี้กันด้วยคนดูฮะซึ่งวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับ All Star ลงรายการลงด้วย <laughs> คนไทยลงกันลงด้วย และซึ่งวันนี้ที่เรากลับมาก็เออคิดถึงคนดูฮะไม่ได้นานสาเหตุที่เราไม่กลับมาคนดูดู gem ผมก่อน gem เราคือแบบน้อยจัดคนดูฮะเราไม่สามารถเออมีตัวในการเล่นเลยนะครับผมเพราะงั้นแรกวันนี้เราจะมาลง Infinity กันก่อนอันดับแรกแล้วก็ค่อยไปไต่ story กันนะครับผมคนดูฮะคนไทยอยู่ไหนกันนะซึ่งรอบนี้เราตัวเหล่านี้ไปนั่นเองครับผมคนดูฮะก็เออหวังว่ามาละจะได้ใช้นะครับผมคนดูฮะและซึ่งเราจะไปลง Infinity กับคนไทยนะครับผมว่าเพื่อจะหาในส่วนของ gem มาใช้ในการสุ่มหาตัวเพิ่มนั่นเองและแล้วก็ได้เวลาในการลง Infinity แบบยาวๆครับผมคนดูฮะเรามาดูกันซิว่าเออเราจะได้ทั้งหมดกี่ wave แล้วก็เราจะได้ gem ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมฮะเราจะพอในการสุ่มในรอบต่อไปหรือเปล่านั่นเองครับผมมาดูอะไรดิเฮ้ยดูดูอะไรอะดูอะไรคนไทยไหนดูอะไรอ๋อมีคนตั้งป้อมตรงนี้คนดูฮะอ้าวแล้วตั้งไม่ได้เหรอหรือยังไงตั้งไม่ได้เหรอป้อมเงินตั้งตรงนี้ไม่ได้เหรอคนดูผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันใครวางว่านั่นน่ะสิใครวางน่าจะตั้งไม่ได้ใช่ไหมคนดูแถวนี้จะตั้งไม่ได้ใช่ไหมใครมันวางวะใครวางนั่นดิโอ้คนดูฮะเราอัพนางเอก My Hero ถ้าเกิดไม่ได้อัพในอินแล้วก็คนดูไม่น่าจะอัพไหวนะครับผมโคตรแพงเลยนางเอกเรานะครับผม <laughs> อัพต่ออยากเห็นพลังมันนะแต่พลังมันรู้สึกว่ามันจะเห็นไม่ได้เพราะเอฟเฟกต์มันอลังการเกินไปคนดูฮะและซึ่งนางเอกของเราก็ไม่ได้ทำอะไรคนดูฮะควรควรแค่นั้นแหละคนดูควรแค่นั้นแหละครับผมและซึ่งมันก็ควรแค่ทีเดียวเท่านั้นแหละคนดูฮะแล้วหลังจากนั้นแล้วก็เกาจมูกนิดหน่อยแล้วก็ยืนต่อนะครับผมคนดูฮะปล่อยให้เพื่อนนั้นตีอย่างเดียวนั่นเองครับฮะเดกูคงบอกว่าเฮ้ยเพื่อนช่วยกูหน่อยดิแต่เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับผมฮะว่าเกมนี้นั้นมี mage มังกรด้วยคนดูมี mage มังกรด้วยถ้ามีโทรุแบบนี้จะมีคณะหรือเปล่าสำหรับแบบแบบนี้นะครับผมคนดูและซึ่งเอฟเฟกต์อลังการแบบสุดๆครับผมคนดูฮะบอกเลยคอมมันจะระเบิดนะครับผมคนดูคอมจะระเบิดกันเลยทีเดียวนะครับผมคนดูดิดิคนดูเห็นไหมคนดูฮะโมจิ awake โมจิ awake <laughs> ตุ้มมันเวียงซะเวียงซะตุ้มเลย Blox Fruits มาหลอกหลอนในนี้เลยเลย ดูเวียง <laughs> เย็นก้นเหมือน <laughs> อย่างเหมือนเลยตอนนี้คิดว่าไม่น่าจะไหวคนดูอาเรียบร้อยฮะไม่ถึงร้อย wave คนดูไม่ถึงร้อย wave นะครับผมขอรับเพชรเลยละกันคนดูฮะรับเพชรก่อน ห้าพันห้าพันนอนๆรับให้หมดโอเคครับผมคนดูฮะตอนนี้เราได้เพชรมามากมายในการสุ่มแล้วอุ้ยมีเซลล์ด้วยเหรอมีเซลล์ร่างเล็กด้วยนะครับผมเรามาดูตู้กันคนดูฮะเย้ยคีระนะครับผมโอเคจัดแล้วกันหวังว่าจะได้คีระนะครับผมคนดูอยากได้มันดีป้าคนดูตัวละครตัวนี้ <laughs> แต่เราอยากได้แม่งมีหมดจริงๆนะครับผมฮะเผื่อแต่ว่าเขียนใน Death Note ได้นะครับผมคนดูแบบฆ่าบอสทีเดียวอะไรเงี้ยบอสออกมาปุ๊บเขียนชื่อบอสเลยได้ปะวะได้ไหมไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับผมผมมีคำถามหากคุณมี Death Note คุณจะเขียนชื่อใครผมรู้ว่าคุณอาจจะคิดเหมือน <laughs> คล้ายๆกันนะผมแต่ว่าอย่าเขียนชื่อผมก็พอ <laughs> อย่าเขียนชื่อผมก็พออย่าบอกนะการันตีเอาดีนะการันตีปะเนี่ยเรียบร้อยครับผม <laughs> เหมาตู้การันตีได้แน่นอนรอบนี้เฮ้ยอย่าฮึบ นั่นไง <laughs> คีระมาแล้วนะครับผมดวงโคตรเกลือเลยอย่างเกลือเลยตอนนี้ผมอยากไปโลกสองแล้วก็ดูแต่ว่ามันต้องเวลร้อยนะครับผมยังไปไม่ได้ตอนนี้ยังเวลแค่แปดเก้าอยู่เลยนะครับผมเราขอไปลงในส่วน story ต่อเลยนะครับผมรอบนี้มาจากเรื่องอะไรอ่ะคนดูตอนนี้เราเริ่มไหวแล้วหรือเปล่าคนดูอูริวเรายังไหวอยู่ไหมผมก็ไม่รู้ว่ากันเกิลกับอูริวตอนนี้ยังไหวอยู่หรือเปล่านะครับผมเรามาลองดูเมืองกันเลยนะครับผมสลับเออในส่วนของเอ้ยใครมายืนหน้างอคอหักตรงนี้ไอ้ normal น่ะเราไหวอยู่แล้วคนดูฮะแต่ว่าในส่วนของ Extreme เนี่ยผมอยากลง Extreme เนี่ยคนดูมันได้ เอ็กซ์ พี เยอะนะครับผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะสำหรับในส่วนของทีมที่ผมเอามาตอนนี้อยากเห็น Death Note ด้วยเดี๋ยวคนดูฮะว่าเป็นยังไงแล้วต้องใช้ สองหมื่น คนดูเรียกอย่างแพง <laughs> คีราเราเรียกอย่างแพงคนดูฮะเดี๋ยวก่อนโอ้โหแล้วไปอย่างไว ไปอย่างไวเดกุเดกุไม่นะและซึ่งการลงรอบนี้ถือว่ายากขึ้นครับผมคนดูฮะตัวละครที่เราเอามาใช้ก็คืออูริวกับเตกุนั่นเองครับผมคนดูและซึ่งก็พอแบกไปได้เรื่อยๆนะครับผมคนดูฮะแต่ก็ค่อนข้างมีหลายตัวที่มีการหลุดมาบ้างเราจึงต้องวางแนวรับไว้ข้างหลังอีกตัวหนึ่งนั่นเองครับผมคนดูฮะซึ่งคืออูริวตรงนี้นั่นเองลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมคนดูฮะเหมือนว่าบางตัวจะผ่านแนวรับเข้ามาได้บ้างแล้วอูริวของเราทำได้แค่ป้องกันสุดชีวิตแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวนะ wave สิบห้าแล้วนะอย่าโอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยอูริวช่วยด้วยเดกูช่วยด้วย ไปเลยโอ้เรียกตัวเพิ่มเลยไหมเนี่ยคนดูสวยแล้วครับผมสวยแล้วครับผมเริ่มมาโอ้ยมาเป็นกองทัพเลย ไม่รอดว่ะผมว่าไม่รอดว่ะคนดูผมว่าไม่รอดว่ะเมืองเราพังแน่นอนยืนมองตาปริบๆ <laughs> ไม่นะและซึ่งรอบนี้เราเปลี่ยนทีมใหม่ครับผมดูฮะเราเอากันเกิลกลับเข้ามาช่วยนั่นเองครับผมโดยมีเจ้าเดกุและซิลมูนนั้นคอยตีอยู่นั่นเองฮะตัวยืนสองประสานหนุ่มบ่าวสาวปานก็ยืนคอยอยู่หน้าบ้านนั่นเองการวางแผนของเรานั้นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมแต่มันก็มีบ้างเช่นตัว powerful ที่หลุดออกมาได้นั่นเองครับผมมันเริ่มจะยากแล้วสิคนดูฮะและแล้วก็ถึง wave สิบห้าครับผมฮะเหล่าตัวละครตัวไล่ออกมาเรื่อยๆเป็นฝูงมดนั่นเองและด้วยจำนวนที่มากมายนั้นสามารถผ่านแนวป้องกันแรกไปได้แต่ยังคงมีแนวป้องกันสองนะฮะคนดูฮะเหล่าหนุ่มบ่าวสาวปานพลังแอร์สองประสานนั่นเองครับผมและจนในที่สุดบอสของเราก็ปรากฏตัวนั่นเองครับผมฮะซึ่งก็คือกาซิลนั่นเองเอาเหรอเพิ่งรู้ว่านี่คนดูว่าเป็นเออ Fairy Tail เพิ่งรู้ว่าเราอยู่แบบ Fairy Tail นะครับผมเหลือบอสตัวท้ายแล้วนะครับผมเหลือบอสตัวท้ายแต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นฮะเราลืมดูเลยเดี๋ยวก่อนนะท่านมันหลุดเยอะจังอะเดี๋ยว โอ้เดี๋ยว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 ลืมอ่ะลืมอ่ะเดี๋ยวก่อนทันปะวะ ทันไหมเออดูดิคนดูอย่าบอกไม่ผ่านแล้วนะอย่าบอกนะไม่ผ่านแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยฝากที่เหลือด้วยนะหนุ่มบ่าวสาวปานนิดเดียวนิดเดียวมันเหลือแค่สองตัวเลือดตึงหนึ่ง เลือดตึงเหลือตัวเดียวอืม นิดเดียวคนดูเกือบผ่านแล้วอ่ะก็นั่นแหละครับผมคนดูฮะอาถรรพ์ wave สิบห้าเริ่มขึ้นอีกแล้วนะครับผมและซึ่งตัวละครของเราตอนนี้นั้นแบก story ไม่ไหวแล้วนั่นเองเฮ้ยโดยกูเวอร์ชั่นซูเปอร์ไซย่าคนดูจัดไปนะครับผมซูมเอามาเอามาร่วมทีมหน่อยขอตัวอย่าเหมาตู้ได้ไหมอย่าเหมาตู้ได้ไหม โอ้ไม่ อย่านะขอละอย่าเหมาละ อย่าเหมาละถือได้แล้ว รอบนี้ดวงดีซะงั้นนะดูซะก่อนคนดู ดูซะ อ้าวหรือคือกดผิดกด continue ต่อเลยกูพลังโจมตีสามสิบโคตรแรงเลยคนดูฮะโคตรแรงเลยแรงจัดตอนนี้เราเวลเก้าสิบแล้วแต่ยังเรายังไม่ผ่านสักอันยังไม่ผ่านสักอันเลยชีวิตผมใน All Star เริ่มยากแล้วคนดูเริ่มยากจัดๆแล้วนะครับผมเนี่ยอุตส่าห์ได้ยางามิไลท์โจมตีโคตรเยอะมาเราก็ยังไม่ได้ใช้สักครั้งเลยคนดูไม่มีเงินจะเรียกได้เลยเพราะงั้นวันนี้เราแค่ normal ก็แล้วกันนะคนดู normal ก็แล้วกันนะไม่น่าจะไหวนะครับผมมันก็เป็นอย่างที่เห็นครับผมคนดูห้ารอบนี้เราลง normal แทนกันแล้วกันเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้มันค่อนข้างยากเกินไปไม่งั้นจะผ่านไม่ได้แน่นอนไม่งั้นแล้วก็เราจะมีโอกาสเห็นยางอามิไรเป็นอันขาดนะครับผมคนดูและตอนนี้เดกูทั้งสองของเรากำลังยืนเท่เลยคนดูเท่จัดแต่ damage ก็คือน้อยจัดคนดูระยะก็สั้นเหลือเกินคนดูและเนื่องจากเราไม่เล่นนานครับผมคนดูฮะเราจึงพบระบบบางอย่างนะครับผมคนดูฮะที่บอกเลยว่า ตื่นเต้นสุดๆนะครับผมอันนี้มันคืออะไรอ่ะคนดู control อะไรอ่ะเอ้า คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราควบคุมนี้ได้เหรออันนี้คือมันมีอยู่แล้วหรือว่ามันเพิ่งมีวะเดี๋ยวนะ บูมากูวิ่งเลยบูมากูตีบูมากูหวดหวดไม่เข้าหวดไม่เข้างั้นแปลว่าเราสามารถคุมทุกตัวแล้วดิคนดู ใช่หรอเอาแล้วป้อมกูอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวขอป้อมคืนก่อนแล้วกันคนดูฮะบูมาแม่ให้ตายเถอะครับผมว่ามันชอบเป็นระบบที่น่าสนใจจริงๆครับผมคนดูฮะเราสามารถควบคุมตัวละครได้แล้วเลขทั้งนั้นเรายังสามารถที่จะใช้ในการตีได้ด้วยนะครับผมคนดู เยสเราตีได้ไหมตีได้ใช่ไหมคนดูเอาลองดูนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องรอ cooldown ไหมต้องรอ cooldown ไหม นี่ไงคนดูเราสามารถตีได้นะครับผมงั้นแปลว่าถ้าเกิดเรารู้ก่อนหน้านี้นะไอ้ป้อมเมื่อกี้เราก็ไม่แตกคนดูไม่แตกแน่นอนโอ้โห เรารู้ช้าไปแล้วนะคนดูแต่เราต้องเล็งให้แม่นด้วยใช่ไหม ต้องเล็งด้วยใช่ไหมมาเดลเวสเมธยังไงล่ะคนดูคุมได้คุมได้เห็นไหมเดลเวสเมธไงล่ะไงล่ะไงล่ะเดลเวสเมธ โคตรดีเฮ้ยบอสมาแล้วคนดูฮะอูริวอยากลากหัวบอส อูริวอยากลากหัวบอสแบบคนดูให้พี่พี่อูริวเกเฉิดเกชาเอาอูริวกูยังไม่ได้ยิงเลย เฮ้ยเจ๋งอ่ะไหนเรามาลองอูริวลากหัวคมๆนะครับผมคนดูฮะคือยา คือยา เดี๋ยวยิงไม่ออกอูริวอูริวลากหัวคมๆเฮ้ยยิงไปผิดทางไม่ได้แล้วคนดูเล็งเองไม่ได้ว่ะเล็งเองไม่ได้ว่ะต้องให้อูริวนั่นเองอ่ะคนดูเดี๋ยวเรารอขายบูมาคนดูฮะขายให้หมดแล้วก็ซื้อในส่วนของเออยางามิไรนะครับผมคนดูฮะมา ตั้งตรงไหนดีตรงนี้ละกันคุณดูฮะฮึบเรียบร้อยเขียนชื่อใช่ไหมมี skill เขียนชื่อนะครับผมคุณดูฮะขอจับแล้วกันเขียนชื่อเลย มันเขียนชื่อใครวะ เขียนแล้ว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 แล้วใครตาย <laughs> แล้วใครแล้วใครตายอ่ะ นี่เองเสร็จแล้วเหรอยังไงมิมันเขียนแค่นี้แล้วก็ cooldown ห้าร้อยวิคนดูอย่างนานโอเค <laughs> โซโซกังเอาว่าคนดูบอสรักซัดว่าเอาสมุดฟาดมันยังอามิไลเอาสมุดฟาดมันฟาดมันเลยฟาดมัน <laughs> ทำอะไรไม่ได้คนดูนอกจากเดินเล่นขวางมันยังอามิไลขวางมันมี skill โอ้อย่างเซต อย่างเซตเลย <laughs> แม่โอเคครับผมฮะก็ผ่านครับผมคิดว่าน่าจะพอสมควรและเล่นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับผมเพราะว่าได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมฮะเดี๋ยวสามสี่ด่านค่อยลงนอกรอบก็แล้วกันคุณดูวันนี้ก็เหนื่อยแล้วคุณดูสำหรับคลิปนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบายยังครับผมมันยังไม่จบมันเริ่มมีดวงแล้วคนดูเพิ่งได้คาถามาด้วยไหน Stardust ตรงไหนคนดู สุ่มตรงไหน Stardust และตอนที่เราไลฟ์สด Pet Simulator X อยู่นั้นเราก็ได้ข้อมูลว่า Stardust ของเราตรงนี้นั้นสามารถไปสุ่มได้ผมคิดว่าสุ่มโลกสองว่ะคนดูเราเลยมี point ในการสุ่มแล้วนั่นเองในช่องสุ่มกดตรงขวาบน special ช่องสุ่มเหรอ ตรงอ๋อ ตรงนี้เหรอ อุ้ยเจี๊ยกูเพิ่งรู้นี่ เพิ่งรู้ เฮ้ย Berserk ไหมคนดู Berserk ไหม สุ่มทีนี้ละกันคนดูฮะมา เพิ่งรู้ว่านี่คนดูว่ามันอยู่โลกนี้ ยีดโคตรเท่เลย ไอ้เราก็ดูอยู่โลกสองโลกสามอะไรอย่างงี้ เฮ้ยมันกำลังรวมพลังกันคนดู กดลงใช่ไหม ยีดมามามาดูซิได้อะไร โหเทนเทนปะเทนเทนไหม ไม่ใช่ มันชื่ออะไรแล้วว่าคนดูลูกของโจทาโร่นะ <laughs> โอ้โหสามดาวพระเจ้า เฮ้ยเอาดี เอาดีตัวนี้ เฮ้ยเวทมนต์ของฉันคือการไม่ยอมแพ้ก็นั่นแหละครับผมคุณดูฮะถ้าเกิดเราไม่ไลฟ์สดในตอนนั้นเราก็ไม่ได้ข้อมูลตรงนี้เลยก็ว่าได้ครับผมคุณดูฮะซึ่งเราได้โทโดโรกิมาด้วยนะครับผมห้าดาวได้ตัวละครที่น่าสนใจมาเยอะแบบสุดๆนะครับผมแปลว่ารอบหน้านั้นถ้าเกิดเรามาเล่นอีกเราสามารถสุ่ม Stardust ได้เพื่อหาตัวมาเล่นนั่นเองนะครับผมคุณดูบอกเลยแม่งกว่าจะรู้และซึ่งหลักๆเราก็ได้โจลีนกับเออโทโรกิมาครับผมคุณดูฮะซึ่งก็ไม่รู้ดีหรือเปล่าก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้กันนะฮะบ๊ายบายครับผมไปละฮะบ๊ายบายสักวันหนึ่งเราจะไปโลกสอง